เดี๋ยวนะเสียเมนไหนแเราตกลงกันแล้วไงถ้าเสียเจอพระเสียจะคืนผมแลกกับการที่ผมจัดการได้เสืออาหารให้ให้บอกมึงวะทำไมกูจำไม่ได้มึงจะจัดการกูอย่างนั้นเหรอไอ้กด นั่นไงมันมาแล้วไปจัดการกันแล้วสิมึงอย่าอยู่เลยกดแกไอ้โอเ่โอเว้ยมึงจะหนีไปไหนวะขอตัวพี่อีย นี่เฮีย <If S 2> นั่งเฉยๆสิครับเฮียยุกยิกไปยุกยิกมาอย่างเงี้ยถ้ารองเท้าไม่เงาจะมาโทษจุนไม่ได้นะโอ้ยิมิกเป็นพวกซาดิสนี่หว่าชอบใช้ความรุนแรงเอาวะเรื่องเงินจุนทำได้เอ้าเฮ้ยเฮียเอ้าไอ้เจ๊ชักดาบกูอีก จะหนีไปไหน,ไไนไเฮ้ยบกุญกไอ้เชื้อหานฮานะต้องรีบไปบอกพี่ทิศพี่ทิศจะรีบไ,ไ,ไปตามควายที่ไหนใช่ผมกำลังรีบไปตามควายไม่ใช่ครับผมรีบเอานายนี่เองจะรีบไปไหนผมมันจะไปตามพี่ทิศ เพราะว่าตอนนี้ลูกพี่กฎกำลังสู้กับเสือหามอยู่ที่ไหนไอ้กด กูรอวันนี้มาน,นานแล,ล้วไอ้กรดวันที่กูจะได้ฆ่ามึงได้ตวงกูเองเตโชกาสินังนัโมพุทธยะ มึงเก่งนักหลายกฎไปหาเตโชกสินัง cô nước của mึง chắc nè, dù du đấy mưng, thấy ma quá. ไปเร็วเพื่อนไปไป